ท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาได้แมตช์ Squid Game นะเอกชื่อแมตช์นี้จะเป็นแมตช์ให้เล่นเกม6เกมนะแต่มันมี3เกมอะเขาอัปเดตไหมใครพร้อมแล้วไปเล่นกันเลย แมตช์ที่แมตช์เมื่อวานนั้นที่ผมให้เล่นนะโอเค ต้องรออีกหลายนาทีมาก ซึ่งคุณผู้ชมต้องรู้นะครับ ว่าผมทำคลิป ตอนมืดเพราะ ผมจะฝึกทำคลิป ตอนมืดให้เอง ต้อง ตัดคลิปก่อนเพื่อ ให้มันนาฬิกามันเร็วๆตัด โอเคมันนี้เริ่มแล้วโอเค ได้ยินเสียงไหมครับ เอ้าคนมาขี้โกง ผมจะวิ่ง สูญเวลา เกิดมีได้ ตายต่อหน้าเลย สมีดา โกสีเพียบสมีดา โกสีเพียบสมีดา เส้นไฟยาวมาก โกสีเพียบสมีดา ไม่มีใครตายไม่มีใครตายโกสีเพียบสมีดา มันหันหัวมาหรือว่าหันหัวไปวะเนี่ย มันใส่กินมันบักมั้ง ตายต่อหน้าเลย เล่น ผมขอเล่นให้ผ่านหนึ่งเกมครับ เพราะเมื่อวานผมยังเล่นยังไม่ผ่านเลย เอ้า ตัดคลิปก่อนให้เล่นจบเอาละทุกคนผมมาเข้าด่านนี้แล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้นะว่าด่านนี้เป็นด่านอะไร อาจจะเป็นด่านซักเป้าก็ได้ อ่านแกะน้ำตาล ด่าน จักรเยอะ มีคนเลือกแต่สักเยอะสักเยอะด่านที่3ตอนนั้นเนี่ย ไออยากขับลูกกระตายตัวเอง อาจจะ ทำก็ได้ ไปเอาไปไม่ได้อีกอ้าว โอ้ยสักออก เวลาเริ่มแล้ว Squid Game เล่นหลุดตาย EP ที่เท่าไหร่เนี่ย ผมไม่อยากทำอีกไม่อยากทำคอมเมนต์เพราะ พิมพ์ไม่ได้ ยาก ไป นี่เห็นไหม เกมยากมันจะไปเลือกเกมนี้ทำไมนี่ ไอพวกโง่ เอ้ยอยู่ออกมาลง เล่นเกมนี้ดีกว่า ดีกว่าเยอะ เอา หลุดไปเหลือ2 4 คน เอ้าเรามี3 คน5 คน What ผมอยากเลือกอันนี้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  เอา A E I O U เลย เวลาไม่อยากจะหมดทักทีเนี่ย ผมอยู่ในผ้าห่มก่อนอยู่ในผ้าห่ม ผมน่าจะทำอะไรก็ได้นะ <coughs> อะไรอ่านไม่ออกมันเป็นภาษาอังกฤษ ผมน่าจะเป็นคนเกาหลีตั้งแต่แรก ถ้าไม่เป็นก็คือ ไม่สวย ผมอาจจะ สักว่าวที่นั่นก็ได้ หรือว่าไม่ ตัดคลิปเลยไหมเนี่ยเวลาไม่พอโอเคเวลาเริ่มแล้วเวลาเริ่มแล้ว ขอสักว่าว อ๋อนั่นน่ะ อู้ ไม่ ดูเวลา ผมก็วิ่งเร็วๆหน่อย ให้ตื่นมาสักว่าว มาโกชีเพียสมีรา ถ้าผมโดนยิงเนี่ยตายคือหายใจไม่ออก ดูเขาโดนยิง ทีเพียสมีรา ผมไม่อยากตาย เพราะเล่นไม่เก่ง สมีรา ดูหัวใจผม ตั้งผม สักว่าวเริ่มเห็นแล้ว ผมชอบสักว่าว เฮ้ย เจ้ามีละ ว่าโกสีเพียสมีละ เฮ้ยน่ากลัวน่ากลัว ว่าโกสีเพียสมีละ ดูสูงมาก ไม่มีใครตาย อุ้ยหยุดทัน อุ้ยดีแล้วที่หยุดทัน อุ้ย เจ้เย่เย่เย่ ด่านต่อไปเป็นด่านอะไร เลย ด่านต่อไปด่านสุดท้ายแล้ว โอเค ด่านนี้ ถ้าผมแพ้ผมจบคลิปได้นะครับ เมื่อเวลาจะหมดเลย ไหนว่ามันมาอย่างโอ้ยเฮ้ยนั่นมาเลยโอ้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 ยเอามันเอานั่น นั่นว่า ตายเลย บ๊ายบายนะครับถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามด้วยครับวันที่5ที่ต่อไปนะครับสวัสดีคนลาไปก่อนสวัสดีครับ ไปตรงนี้ไปตรงนี้ สวัสดีครับ